ยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500
โอเล่เอ้าซ้ายไป ในรุ่น โอเล่มาต่อยแรงแรงไป
อาจจะเดินตามแววดังเหมือนเจ้า ติดขายฝากอยู่ทำเรื่องไม่ได้ปรึกษาฟรีที่คาทัศน์ครับ 081-555-3555 นะครับเราวันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 02-016-00
ทูฟยูมวยมันวันศุกร์นะครับเอาต่อกับคุณนะครับเอาขยับมาติดไปเพชรชลธารโอ้โหซ้ายตัดลำตัวตีไป โอเล่ไม่อย่าไม่ทนไม่ได้นะครับปล้ำไปเอากรรมการแก่แยก
นี่ กลางเวที
ไม่ตกเอ้าเขี่ยล่างมาทีหมัดไปเพชรชลธารในล็อกไว้ตีไหมไล่แขนแม่โอเล่ก็ล็อกไว้ล็อกอยู่เอ้าตีไปยังตีไม่ถนัดเพชรชลธารเอาทำท่าจะ
บริษัทหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์อัลแคนาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอบคุณ All New Mitsubishi Triton Mitsubishi Xpander คุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดนะครับขอขอบพระคุณครับ คุณ
แม่เราใจเลยนะครับเอาแซ่โอ้โอเล่ฟันไปขวามา เพชรชลธารแดงโอเล่ใส่แล้วใส่ไป ใส่ไป ฟันมามีสิทธิ์นับน็อกมีสิทธิ์นับน็อกโอ้โห สุดๆเลยต้าเคมอเตอร์ดูเอ้าต่อยไปแทงไป โอ้โห โอเล่ โอเล่อาวุธเยอะ เสียบไป แม่เพชรชลธารแดงน้ำเงินโอเล่เอากรรมการแยก
โอ้โหนี่ครับโปรโมเตอร์
น้ำเงินฝ่ายแดงเพชรชลธารใครน็อกใครไม่ยมก คำเท้าซ้ายไปโอเล่ แม่เอาขวาอีกทีหนึ่ง แม่ตัดล่างโอ้โหอย่าก้มนะอย่าก้มนะโอเล่อย่าก้มนะ เขย่าเขย่าเขย่า
โอ้โหนี่ครับ มาโอ้โหดูครับมาดูแดงแกก็ มาเพชรชลธารนี่ครับมาตรฐานอยู่แล้วแต่ว่าโอเล่โอ้โหหลังๆสดแรงสดแรงเหลือเกินและที่สำคัญแม่กดคู่ต่อสู้จบยก3ตลอดเลยคุณออสแต่ว่านี่มันแบบไปยก3แล้ว
ไม่ได้ดูเสียดายแทนครับไม่ได้ดูเสียดายแทนครับมวยมันวันศุกร์มาหลังสงกรานต์
สุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์อัลแคนาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
ตามกันต่อนะครับคู่รองในศึกมวยมันวันศุกร์ของเราครับมุมแดงนี่เพชรชลธารกอดิศักดิ์นะครับส่วนน้ำเงินโอเล่รักไกเดชา130ยกนี้ยก4ยังเดินหาเรื่องน้องเหมือนเดิมนะครับเพชรชลธารโอ้โหคู่นี้นี่ซัดกันแบบเหมือนโกรธกันมาครับน้าหมิง
อ้าวลุ้นเลยนะครับนี่แหละ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยโดยคุณวิชินสมภพรุ่งโรจน์02นะครับ662 6555จากเคมอเตอร์นะครับมาดูฝ่ายแดงเพชรชลธารบุกหนักโอเล่รับแม่แกรับเป็นเขย่าเขย่ายังตีไม่ได้ แกใช้วิชานี้อ่อนเลยแม่แต่ว่าเอา ฝ่ายแดงเพชรชลธารต้องเดินแดงนะโอเล่แทงไป แทงสวยนะครับลูกนี้ แม่พลางตัวเข้ามาเลยเพชรชลธารแต่ยังตีไม่ได้ กรรมการแก่แยกก่อนนะครับ นี่แหละยกสี่เอ้าโอ้โหลงดานทีหนึ่งแม่โอเล่ ซ้ายสวย แม่ซ้ายแกใช้ได้เลยนะครับโอเล่ แม่ลีลาการชก แม่ เราพาไปหมดวันนี้ทั้งมีแน่สิทธิ์เสริมมาลุ้นอยู่คู่ที่แล้วนะครับเอา ไล่ไปไล่ไปแม่ ใช้แรงเยอะหน่อยนะครับเพชรชลธารแต่ว่าโอเล่แกก็ตั้งรับเก่งเลย
โอ้โห ดูครับ ว่าลูกเกม แฟนๆไม่คาดคิดเลยครับว่าจะ แอดนะครับ Line @PV999 ขอบคุณคุณนรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดนะครับพร้อมด้วยน้ำจิ้มดับลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านบีชบาร์ขอนแก่นนะครับมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณจิ้น JJ พร้อมด้วยบริษัทวันของโอมจำกัดจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโดยคุณโอม MBK โทรไปที่ 063 965 2824 ขอขอบพระคุณครับ
สาวกำปั้นแล้วครับทางด้านเพชรชลธารครับ ไป ช้านิดเดียวก็ไม่ได้ครับโอเล่นี่โอ้โหวันนี้โชว์เลยนะครับทั้งนอกทั้งในเป็นมวยที่ดูแล้วชกยากครับระบบการป้องกันตัวดูครับแล้วหลังไม่ยอมพิงเชือกเลยครับน้าหมิง
แม่ ชื่อโอเล่นี่ต้องฉลาดทุกตัวนะครับ คราวที่แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งโอเล่เกียรติวันเวเนี่ยตัวนั้นน่ะ
อีก25วิก็ยังไม่ยอมครับเพชรชลธารถือว่าเป็นนักสู้อีกคนหนึ่งที่คือถ้าเสียงระฆังไม่ดังนี่แกสู้ยิบตาครับ
นี่เลยครับในวงการบัตรมวยของเราก็ร้อยละบาทยังเคยเจอเลยอ่ะปลายยกสุดท้ายนะครับ พลิกล็อกอุตลุดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าโดนนับลูกเดียวก็จบเลยทีเดียว มาดูนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงเพชรชลธารน้ำเงินโอเล่ ปลายยกแล้วอีกนิดนึง แม่ ลีลาการชกหมดยกสุดท้ายนะครับ โอ้โหนี่ภาพประทับใจมากๆเลยรุ่นน้องกับรุ่นพี่นะครับ ชกกันเต็มเหยียดเต็มที่แล้วก็พอ ครบ5ยกก็รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับคารวะกันตามธรรมเนียมเลย กรรมการดูคะแนนใบแรกก่อน แล้วก็มาใบที่2นะครับมาใบที่2 แล้วก็สุดท้ายน้ำเงินนะครับโอเล่นะครับ รักไกรเดชาเป็นฝ่ายชนะนะ เป็นฝ่ายชนะไปแบบ ลอยลำเลยพักสักครู่เดียว
นี่ครับเราช่วงนี้มามีช่วงพิ